Ford Everest Next Gen นะครับผมคันนี้ติดตัวชุดกล่องของ Thule นะครับเป็นรุ่น Motion XT Size XL นะครับผม ใบนี้จะเป็นใบสีขาวนะครับผมจะเป็นตัวสีพิเศษนะครับ ตัวสีจะมีจำนวนจำกัดนะครับ ตัวนี้ ตัววัสดุกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ บี เอส นะครับทั้งข้างบนแล้วก็ด้านล่างนะครับของตัวกล่อง จะมีระบบกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ เปิดปิดได้สองฝั่งนะครับ เป็นบานสลับนะครับผม มีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ ในส่วนของตัวขาก้ามปูนะครับ ตัวนี้สามารถจับกับตัวคานได้ทุกรูปแบบนะครับผม จะเป็นตัวคลิกล็อกนะครับ ในส่วนของตัวคานตัวนี้จะเป็นตัวคานตรงรุ่นนะครับผม ของ Everest Next Gen นะครับ มียางรองให้ครบ มีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ ตัวกล่องจะเป็นตัวสีขาวนะครับ ตัวขนาดความกว้างนะครับ พอดีกับตัวรถนะครับ ตัวกล่องลูกค้าสามารถถอดและติดตั้งเองในภายหลังได้นะครับ ไม่ยาก โอเคครับสำหรับ Ford Everest Next Gen นะครับผมติดตัวชุดกล่องของ Thule นะครับ เป็นรุ่น Motion XT Size XL ครับผม